สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการตั้ง เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ รุ่น K-3S นะครับว่าจะให้มี เสียงหรือให้มีเฉพาะเสียงติ๊ดๆอย่างเดียวได้นะครับเอาแรกเราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้มันจะมีเฉพาะเสียงติ๊ดอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเสียง ทีนี้เรามาเปลี่ยนได้นะครับกดตรง1 1 2กด3พร้อมกันนะครับ
中文
กดไปเรื่อยๆนะครับ
English language Español 日本語 Português Italiano
นี่ครับตอนนี้ก็จะมีแต่เสียงติ๊ดอย่างเดียวแล้วนะครับจะไม่มีเสียง ภาษาอะไรทั้งนั้นนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ ครับเอาอีกครั้งนึงครับเปลี่ยน กดพร้อมกัน
中文
นะครับ
English language
อันนี้ก็จะมีเสียงแล้วนะครับ
Fahrenheit Celsius
นะครับ
Normal temperature
แค่นี้นะครับ
Normal temperature
แล้วกดนะครับแล้วก็ตั้งกดพร้อมกันนะครับ
Español
กดไปเรื่อยๆครับ
日本語
จนดังตีดแล้วก็หยุด
Português Italiano.
นะครับ นะหยุดครับตอนนี้ก็จะมีแค่เสียงตีดอย่างเดียวนะครับไม่มีเสียงนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ